เพชรอินไพรสวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรดาค่ะค่ะ เรามาต่อเนื่องกันเลยนะคะ เมื่อวานนี้เราได้พูดถึงเรื่องของปราณจักระโยคะนะคะ สิ่งที่เราส่งไปเมื่อวานนี้เป็นมูลฐานของชีวิตมูลฐานของจักระจักระจุดที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาต่อเนื่องกันในเรื่องของพลังแห่งชีวิตนะคะ อยากจะฝากทุกๆท่านนะคะ ให้หันมาดูแลตัวเรา หันกลับมามองในตัวของเรา ตัวของเรานี้แหละค่ะ จะเป็นพลังให้กับตัวของเราเอง และตัวของเรานี้สามารถนำพลังในตัวของเราเนี้ยมาหนุนมาเสริมพลังในตัวของเราเองได้นะคะแล้วก็จะเป็นพลังแห่งชีวิตอย่างชัดเจนนะคะ แน่นอนที่สุดเลยค่ะ ส่วนภายนอกของเรานั้นเราจะเห็น body ของเรา เราจะเห็นสัดส่วนของเราจะเราจะเห็นใบหน้าหน้าตารูปร่างของเรานะคะ เราจะมองเห็นด้วยตาของเราเอง แต่ข้างในของเรานั้นเราจะมองไม่เห็นแต่เราสามารถที่จะรู้ได้ด้วยสัมผัสภายในของเราเอง ไม่มีสัมผัสอะไรค่ะ แต่ร่างกายของเราจะบอกเองนะคะว่าส่วนไหนอะไรอย่างไรเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนนะคะเขาจะเตือนเราจะเป็นจะเป็นครูที่ดีที่สุดของเราจะเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุดของเราคอยบอกเราอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่เราฟังเสียงข้างในของเรา ฟังร่างกายที่บอกเราเขาพูดกับเราตลอดเวลา เพียงแค่เราไม่ได้ฟังเท่านั้นเองค่ะ มาดูเรื่องของนะคะจักระจุดที่หนึ่งเมื่อวานนี้เราได้พูดถึงเรื่องของจักระจุดที่หนึ่งหรือมูลฐานจักระนะคะต่อเนื่องเลยนะคะจักระจุดที่หนึ่งนั้นนะคะจะอยู่ตรงฝีเย็บนะคะระหว่างทวารหนักแล้วก็อวัยวะเพศจะอยู่ตรงกลางอย่างที่บอกนะคะลองขมิบดูจะรู้ว่านั่นคือจุดจักระที่หนึ่งจักระที่หนึ่งนั้นนะคะไม่ใช่ส่วนของกระดูกสันหลังนะคะแต่เป็นส่วนที่ติดเวลาเรานั่งลงไปตรงนั้นจุดแรกที่บอกว่าจุดตรงฝีเย็บนะคะส่วนเหนือจักระที่หนึ่งมาก่อนกระดูกสันหลังข้อท้ายสุดกระดูกก้นกบของเรานะคะตรงนั้นจะเป็นกระดูกซาครัมค่ะนะคะทางยุโรปเองนะคะทางกรีกโบราณเองเขามองว่ากระดูกซาครัมเนี้ยนะคะเป็นกระดูกศักดิ์สิทธิ์นะคะทางเอเชียของเราทางอินเดียทางเอเชียของเราก็มองเห็นสิ่งนี้เช่นเดียวกันถึงได้มองว่ากุณฑลินีพลังแห่งชีวิตหรือพลังของพระมารดาอยู่ในกระดูกซาครัมนี้แหละค่ะที่จะอยู่กับเราอยู่ตลอดไปนะคะเรียกว่าพลังของ กุณฑลินีพลังที่มีพลังอย่างมหาศาลนะคะเรียกว่าสุดยอดของพลังก็อยู่ตรงนี้หรือเราเรียกว่านะคะจุดกำเนิดนะคะของพระมารดาพระแม่ศักรีพระแม่ปวรวตีนะคะพระแม่ศักรีพระแม่ผู้ให้กำเนิดอยู่กับเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะหลังจากที่เรานะคะเปิดจักระนะคะด้วยตัวของเราเองนะคะพลังคอสมิกจากชั้นแกนของโลกนะก็พุ่งตรงมายังจักระจุดที่หนึ่งนะคะเดินให้ได้หมุนให้ได้ให้เป็นสีแดงให้เป็นพลังแห่งสีแดงนะคะรัตนชาติสีแดงเปลวแห่งชีวิตพลังแห่งชีวิตที่หนุนนำมาจากชั้น ชั้นลาวานะคะหรือแกนของโลกพลังคอสมิกเนี้ยเมื่อพุ่งขึ้นมาเขาจะจุดนะคะจักระจุดที่หนึ่งได้อย่างชัดเจนนะคะหลังจากนั้นนะคะแสงจากแกนของโลกนะคะผ่านจักระจุดที่หนึ่งก็จะไปยังกระดูกซาครัมปลุกพระมารดาให้นำพาเรานะคะให้นำพาเรารู้จักตัวตนของเราเป็นพลังให้กับเรานะคะเสริมให้กับตัวเรานะคะนั่นคือเรียกว่าพลังกุณฑลินีนะคะตรงนี้แหละค่ะสำคัญมากเลยทีเดียวลองดูนะคะพระมารดาหรือพลังกุณฑลินีปลุกให้ท่านตื่นท่านอยู่กับเรามองหาตัวเราเองใช้แสงนี่แหละค่ะกำหนดจากคอสมิกนะคะแสงสว่างของสีนะคะมายังจักระจุดที่หนึ่งนะคะเป็นสีแดงแสงแห่งไฟสีแดงแฝงแห่งชีวิตตรงนี้นะคะให้พุ่งตรงมายังพระมารดาหรือพลังกุณฑลินีนะคะที่อยู่กระดูกซาครัมเหนือจักระจุดที่หนึ่งใต้จักระจุดที่สองตรงนั้นแหละค่ะเป็นขุมทรัพย์ที่ชัดเจนอย่าลืมปลุกพระมารดาให้อยู่เคียงข้างกับเราเดินเคียงข้างไปกับเราเสริมพลังและกำลังให้กับเรานะคะนะคะวันพรุ่งนี้นะคะเรามาเติมกันในเรื่องของจักระจุดที่สองนะคะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ใน YouTube ของเพชรอินไพรนะคะมีหลากหลายตอนเลยทีเดียวสนใจตอนไหนอะไรอย่างไรนะคะก็ดูซ้ำได้หากคลิปนี้นะคะก็มีประโยชน์มีประโยชน์แน่นอนสำหรับสุขภาพของเราเองดูแลด้วยตัวของเราเองก็สามารถส่งเป็นของขวัญนะคะให้คนอื่นได้รับรู้รับฟังรับทราบส่งต่อออกไปได้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะก็จะส่งเรื่องของพลังของชีวิตให้อยู่เป็นเนืองนิดนะคะ แล้วหากมีคำถามอย่างไรก็สอบถามมาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอให้ทุกท่านนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงพลังมีความสมดุลทั้งฐานใจฐานกายนะคะเป็นพลังให้กับตัวเราปลุกตัวเราอยู่กับตัวเราเคียงข้างกับตัวเราโอบกอดตัวเรายิ้มให้กับตัวเราขอบคุณแล้วก็ติดตามใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้นะคะเพชรอินไพรศาสตร์ของเพชรอินไพรดิฉันเพชรดาขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ